สวัสดีครับ มาตามกันต่อครับ กับเลขวิ่งรูด4ฮานอยรวม นอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอยปกติ นอย VIP มาตามกันต่อครับ วันนี้ประจำวันที่ 18/11/66 ครับ มาตามกันต่อ เลขวิ่งรูด4ฮานอยรวม เมื่อวาน ให้วิ่งรูดไปที่ 8 รอง 6 เข้าคู่เดียวครับ 8 2 เข้าล่างน้อยเฉพาะกิจ มานี่วันนี้มาตามกันต่อครับ เลขวิ่งรูด ตัววิ่ง เลขวิ่งรูด4ฮานอยรวม 4ฮานอยรวม วันนี้ให้วิ่งรูด ตัวไหนมาดูก่อน วันนี้ให้วิ่งรูดไปที่ 7 ครับ ส่วนตัวรอง 8 ให้วิ่งรูดไปที่ 7 รอง 8 จับคู่ วิ่งรูด 7 ครับ ประจำวันที่ 18 วันนี้ครับ ทับ 11 ทับ 66 4 นอย 4 นอย 4 ฮานอยรวม นอยกิจ นอยพิเศษ นอยปกติ นอย VIP ชอบก็ตามครับ ไม่ชอบก็ผ่าน อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ